สิเข้าดีกว่าเราคั้น นึ่งข้าวเหนียวไว้เนาะ นึ่งข้าวเหนียว สูตรกันเองเด้อนี่ ถ้าเราคั้นสั่วมันสิแข็งเนาะ ตำเอาดีกว่า ทำเป็นเส้นๆ แล้วก็เดี๋ยวนึ่งข้าวเหนียวอยู่ เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวมาใส่ นี่นี่นี่กับแกล้ม โอ้ย น้ำก็ญ้อนของข้อยมันอันนี้เนาะ มันเลยสิกินเบิดบาดนี้ พู้นน่ะ กระเทียมใส่บักหลาย ใส่กระเทียมเยอะๆจะได้หอม หลานมาเด้อบัดนี้ เอาไปทอดเด้อ หมักไว้จักคืนสองคืน แต่อากาศบ้านเรามัน อากาศบ้านเรามันร้อน มันส้มเร็วอยู่ มันจะส้มเร็วอยู่ อืม ตำจนกว่ามันแข็งเด้อ มันสิเข้าเนื้อเข้าหนัง เว้าเรื่องเฮ็ดกินนี่ เฮ็ดได้เบิดมื้อก็ได้แนวกิน <laughs> เฮ็ดแล้วบ่มีผู้กินนี่ติ นี่ ต้องเอาติดมันเด้อค่อยแซ่บ เนี่ย คือมันเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วเนี่ย บ่แม่นเข้าไปแล้วไฟไหม้หม้อข้าวข้อยคือตอนนั้นซั้นล่ะ คาแต่ไลฟ์สดจั่งซี้ล่ะ นี่ ต้องเอาติดมัน มันเริ่มเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วนะ ถ้าคั้นแล้วมันนานเข้า ตำดีกว่า ใส่ครกมองเนาะ ใส่ครกมองเด้อ รอข้าวเหนียวทีเนี้ย เอามาใส่แล้วมันก็จะเปรี้ยว สวัสดีใช่ละ หัวเราะหนาเขียวละ <laughs> มานักมวย เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ส้มงัวก็เฮ็ดได้ ส้มงัว ส้ม ส้มไก่ก็เฮ็ดได้ เฮ็ดแล้วแล้วเอาไปทอด เอาไปทอดเด้อ บ่กินดิบบ่ได้คืองัวเดะ <laughs> เนื้องัวน่ะกินดิบได้ แต่เนื้อไก่เนื้อหมูนี่บ่กล้ากินดอก เนี่ยมันแข็งแล้วทีนี้มันแข็งแล้ว มันเข้าเร็วกว่าเราคั้นเดะ ถ้าเราคั้นแล้วบัดนี้มันเละ มันยังเละอยู่บ่แข็งน่ะ หมายถึงว่ามันยังบ่ทันได้เข้าเนื้อ อันนี้มันข้าวเนี่ยแล้ว อืม รอข้าวเหนียวก่อน กินข้าวเหนียวคือสิ อีกโดนอยู่ดอก แต่มื้อวานนี่กินผัดหมี่ กินแล้วก็มาขึ้นไลฟ์เลยเนาะ นั่นล่ะ ไลฟ์ทิพย์น่ะ รู้บ่เบิดมื้อบ่กินข้าวตั้งแต่มื้อวานนี่ ข้าวแลงก็บ่กิน ข้าวแลงก็ไม่กิน เฒ่าเดี๋ยวนี้ยังทันได้กินข้าวอยู่ เอ้ย ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย อาเอาสูตรนี้ไปเฮ็ดเด้อ ข้าวดีเป็นตาหน่าย ข้าวดีเด้อ ตำ เด็กน้อยเสียงดังอีกแล้ว